ซอยวัดบัวหลวง เอ่อเข้าเข้าซอยตรงข้ามกับโรงพยาบาลสามโคกใช่ไหมครับ อ่า เลยวัดตะพังไปแล้วก็ อ๋อ วัดบัวหลวง อ๋อ ซอยวัดบัวหลวงครับ เข้าไปลึกไหมครับ ซอยยินดีเลี้ยวซ้ายนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ครับผมครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับกำลังไปครับ ครับสวัสดีครับ
ชีวิตอุทิศเพื่อสังคมเพื่อเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกเดียวกัน ใจเกินล้านมาทำงานอย่างมุ่งมั่นยอมเสียสละความสุขสบาย
ยังมีคนที่ทุกข์ทนเวทนาความ
เข้าซอยยินดีมันลึกไหมครับ ที่ที่มีบ้านหลังที่มีผ้าไอ้ประตูรั้วสแตนเลสที่มีผ้าห่มสีแดงๆตากอยู่ใช่ไหม อ่านะครับ จอดอยู่หน้าบ้านนะครับ
ไม่รู้เจอสีน้ำตาลเล็ก สงสัยจะต้องงัดประตูมีมีทะแลงมีอุปกรณ์
อ๋อแต่มันซ่อนอยู่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวลองดูก่อน
เออดูก่อน
อยู่ในบ้านเลยเหรอ่ะ อ๋ออยู่ในห้องน้ำ
ห้องน้ำเนี่ยเขาเขาไอ้นั่นไว้ไง เนี่ยมันเขาเอาสังกะสี มันอยู่ในซอกสังกะสีก็เอาสังกะสีกั้นกั้น ผูกไว้หรือไงเนี่ยล่ะ มันก็เลยอยู่ในซอกนี้
อ๋อได้ได้ได้ลอง
ตอนแรกอะตอนแรกอะมันออกมานอนตรงนั้นก็คิดอยู่คิดไปคิดมาจะทำไงดีจะครอบมันไว้ไม่ทันไม่ทันได้ครอบมันก็เลยเลื้อยเข้าไปใน แผ่นสังกะสีออก
ได้เดี๋ยวเราลองดูก่อน
นะ
มีนี่ปะล่ะใบก้อนอะไรอย่างงี้ก็ได้
มีทางแรงมีทางแรง มีมีมี
ยุงนะ อยู่ไหน
มันอยู่ในสังกะสีข้างหลัง
สังกะสีข้างหลัง
เนี่ยสังกะสีเขาแปะไว้กันน้ำเนี่ยข้างหลังเนี่ย
เอ้ามันเข้าไปได้ไงวะ
ไม่รู้ไง ลองเข้าไปดูข้างในดิมันมีสังกะสีแต่ไม่รู้เข้าได้ไงมันมี ฉีกหน่อยเดียวเอง ใช่ครับแล้วเห็นนานยังไง
ก็พอเห็นปุ๊บก็ก็ก็แจ้งเลยล่ะ
มันก็ไม่น่าจะออกไปทางไหนใช่ไหม
อืมแต่มันก็ไม่เคยมีนะแต่มันทำไมถึงมีก็ไม่รู้
เห็นตัวเลยใช่ไหมครับ
เห็นที่เห็นมันออกมานอน
เห็นตัวเลยเนาะ
มันออกมานอนแล้วก็ออกออกมายืนคิดว่าจะทำยังไงดี
อ๋อ
สังกะสีมีแค่นี้ใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ใช่มีแค่นั้นแหละ เห็นเข้าไปอยู่
ตัวใหญ่แค่ไหนอะ
ตัวเหรอประมาณแค่นี้ ไม่ใหญ่แค่นี้
อ๋อตัวเล็ก
ตัวเล็กตัวเล็ก
สั้น
ตัวเล็กตัวเล็ก
ตัวสั้นๆสีน้ำตาลน้ำตาล
ไม่ใช่ว่าตัวใหญ่ถึงว่าเข้าไปได้ยังไง
มันออกมานอน คิดช้าไปหากระมังกระเมิงครอบก็ดี
อืมถึงว่าจะเอากำมังครอบมันไม่ใหญ่มาก
เออ คิดช้าไปมันเลื้อยเข้าไปเลย
พอเห็นไหม
ๆไม่มี
ไม่มีหรอ
ไม่มี
เฮ้ยเดี๋ยวมันไปแล้วเหรอ มันอยู่ข้างข้าง ข้างโอ่งข้างอ่าง
เนี่ยฉีกเขาต้อง เออ แล้วเจอมันตรงไหนครับตอนแรก
เจอเจออยู่ตรงตรงเนี้ย
จอดเจอข้างหลังสังกะสี
ข้างหลังสังกะสี
อืม
ข้างถังดำดำ เอาไขควงเหรอ
ไม่มีไม่มี ไม่มี ทำไมมันต้องงัดฝั่งนี้ ไขควงนะ
ไขควง ไม่มีแน่นอนข้างใน
มีไหม
ไม่มีครับอันนี้ไม่มี สังกะสีไม่มีแล้ว
ไม่มี ในใต้ใต้โอ่งใต้อ่าง
อันนี้เปิดแล้ว
ใต้ใต้ใต้
ใต้ฝา
ได้ไหม ใต้ถังไม่ได้
ใต้ถังไม่ได้
ไม่ไม่มีใช่ไหม ผมไม่มีนะ
ไม่มี รูมันเยอะไงงั้นมันก็ สิบที่หมายนะครับ เบื้องต้น หลบหนีครับหลบหนี หาไม่เจอ
จุฬาสองเก้าไม่ได้สองหนึ่งที่หมายจับงูจะได้ใหญ่หลบหนีรถประตูทราบขอขอบคุณมากครับรถประตูสิบห้าหก